เพชรจ้าไหว้ขอโทษดราม่าถ่ายที่ดินของลิซ่า จากนี้ไม่ถ่ายแล้ว ซานิเผยความปลอดภัยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน จากกรณีถล่มหนักหิวแสงถ่ายคลิปหมู่บ้านดังติดภาพที่ดินเปล่าของลิซ่าblackpink ล่าสุดค่ะดีเจเพชรจ้าชี้แจงในรายการทัวร์มาลงว่า เทปนั้นไปหาดีเจพีเคคุยกันเรื่องบ้านแต่งบ้าน ซื้อบ้านอะไรยังไง สุดท้ายเขาก็กระซิบผมบอกว่าคุณแม่ลิซ่าเขามาซื้อที่ที่นี่ หมู่บ้านเดียวกัน เราเป็น เอฟ ซี ผมก็อยากจะรู้ ผมชอบเขาแหละ ตอนท้ายรายการเขาก็บอกว่าเซเลบอยู่กันหมดเลย ผมก็พาไปดูบ้านคุณตันโออิชิ บ้านพี่บอลภัทรพล บ้านคุณซี พาไปดูหลายหลัง ปิดท้ายตรงนี้เป็นที่ดินที่คุณลิซ่าซื้อเอาไว้ ไม่ได้เป็นบ้านของเขา เราเห็นแค่ที่ดินเราก็รู้สึกดี ด้านนิกกี้ณฉัตรพิธีกรค่ะ เห็นในคลิปมีไปถ่ายเก้าอี้ด้วยก็แซวว่าเพชรจ้า คุณไปถ่ายเก้าอี้เขาด้วย คุณขอเขาหรือยัง ทำเอาเพชรจ้าถึงกับยกมือไหว้แล้วบอกว่า ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ จากนี้ผมจะไม่ถ่ายอะไรอีกแล้ว ผมขออภัยหากทำอะไรไม่ถูกใจ เอฟ ซี จะใช้วิจารณญาณอีกเยอะเลยในอนาคต ด้านซานิบอกว่าเขาก็ห่วงใย อยากบอกในฐานะคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นกำลังทำบ้านอยู่เหมือนกัน จะบอกว่าไม่เป็นไรปลอดภัยมาก หากใครกำลังห่วงน้อง safety มากปลอดภัยมากๆจริงๆ โดยเพชรจ้าก็เสริมว่าเขาเป็นห่วงซาแซงจะเข้าไป แต่จริงๆเข้าไปไม่ได้หรอก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ